พบกับผม Toze Channel ครับ กับอร่อยล้ำเส้นล้ำเส้นมาแล้วครับ มาอยู่ที่ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่สาขาสุขุมวิท 97/1 นะครับ เขต พระโขนงนะครับ กรุงเทพ <coughs> นะครับเป็นอยู่เชียงใหม่นะ แต่ต้นกำเนิดของร้าน original ร้านอยู่เชียงใหม่ นะครับ เพราะว่าสไตล์ร้านนี้เขาจะมี เป็น โคม ไม่ใช่ตุง <laughs> อันนี้ตุงนะแล้วโคมมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะมีตุง เนี่ยตุง นะครับโอเค เพราะว่าด้านบนเนี่ยโอเคมันมีสาขาอื่นก็มีนะครับเนี่ยคือเป็นอะไรนะข้าวซอยลำดวนฟ้าสาขาข่วงสิงห์เชียงใหม่ ถนนซูเปอร์ไฮเวย์ทางหลวงหมายเลข11ของเชียงใหม่ซึ่งมันมีสาขาข่วงสิงห์นะครับ แล้วก็สาขาฟ้าฮ่ามก็ถือเป็นชื่อเขาเรียกอะไรเลยเป็นที่มาของชื่อร้านว่าข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามไหมครับ เพราะว่ามีสาขาฟ้าฮ่ามด้วย นะครับ โอเคนี่คุณแม่ลำดวนนะครับ เปิดขายเมื่อ 2486 ก็คือตอนนี้ก็ 80 กว่าปีแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังเปิดขายอยู่นะครับผมก็คือผมเคยกินไปหลายสาขาแล้วมันจะมีไอคอนสยามด้วย ใช่ แล้วก็สาขายานนาวาตรงถนนจันทร์ อะไรเงี้ยสาทรยานนาวาอยู่เขตยานนาวา ใช่ครับ แล้วมีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยไก่ข้าวซอยกระดูกหมูอ่อนหรือกระดูกอ่อนเนี่ยแหละแล้วก็ข้าวซอยลูกชิ้นนะครับข้าวซอยหมูกรอบข้าวซอยเนื้อข้าวซอยรวมหมูไก่เนื้อลูกชิ้นหมูนะครับผมแล้วก็ออเดิร์ฟเมืองนะครับรวมถึงแกงฮังเล นะครับ แกงลังเลไม่ใช่ฮังเล ไม่มีลังเล นะครับ โอเคโอ้โหตะเกียบนี่เฟี้ยวมากเลยครับ มี4แบบนะครับมี ลูกชิ้นนะครับข้าวซอยรวมนะ เป็นลูกชิ้นหมู ไก่นะครับ เป็นน่องเลยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนะครับผมแล้วก็กระดูกอ่อนนะครับ เป็นหมูนะครับ ถ้าเป็นหมูกรอบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีข้าวหมูกรอบต่างหากด้วยนะโอ้โหรวมถึงขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยนะครับ น้ำพริกหนุ่มก็มี นะครับ แกงฮกก็มีนะครับ เดี๋ยวชิมทีละอย่างเลยดีกว่า เริ่มจากลูกชิ้น นะครับ ใช่ข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามน้ำข้าวซอยค่อนข้างเข้มข้นครับ น้องกระดูกอ่อนครับ เนื้อหมู ใช่ครับ อุ้ยกระเด็น <laughs> โทษมันหลุดมาครับ โอเคครับ ก็ เนื้อนะครับอันนี้
พี่จะได้เห็นผึ้งไหมเนี่ย ผึ้งสวยนะเนี่ย นี่เนี่ยรังมันเลอะเลย มาดูรัง เห็นไหม
มันก็ดีครับ ไก่ครับอันนี้ครับ
ผึ้งสวยนะ ฮะ ได้ โอ้เดินลุกนั่นเรียนเขาวิ่งกันไปเนี่ย
ไก่ครับ ไก่ นะครับ ลองชิมได้ครับ ข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามสุขุมวิท 97/1 พระโขนงกรุงเทพ ก็คือ
มันกินของ
เป็น หนึ่งในสาขาที่เขามีในกรุงเทพเผื่อใคร ไม่สะดวกไปเชียงใหม่
ช้าไปแล้วไปกินกาแฟ
กรุงเทพก็มี นะครับต้องที่นี่เลยครับข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่าม ห้ามฟ้าห้ามนะแต่ว่าผมห้ามผมไม่ได้นะผมต้องมากินได้อย่าง <laughs> ก็ห้ามผมไม่ได้ โอเคครับกินต่อนะครับสวัสดีครับ